อยู่ดีมีความสุขนะลูกเป็นกำลังใจให้แม่นะให้แม่จับแม่หนูได้ง่ายๆนะวันนี้ <laughs> ไข่ต้มลูก กินไข่ต้มกับแม่แล้วลูก เขาชอบกินไข่ต้มเป็นชีวิตจิตใจเลยเนี่ย นายกินให้อร่อยนะแม่เติมน้ำให้เต็มแล้วนะคะลูก พวกหนูแม่ไปแล้วนะคะน้ำตาลแม่ไปแล้วนะคะ น้ำตาลไหนแม่ดูหน้าหน่อยสิ เมื่อกี้ล้างตัวให้อ่ะใส่ยาม่วงให้ไหนน้ำตาลดูหน้าหน่อยสิ น้ำตาล สรุปแล้ววันนี้ จับแม่ไม่สำเร็จเอากระดูกมาให้หนูแทะเล่นกระดูกหมูมาแทะเล่นโอ้มีความสุขเลยบีสองอ่ะเจ้าตัวเล็ก ตัวเล็ก พี่จ๋องนี่วันนี้แม่มีอาหารหมาเด็กกับไข่ต้มแล้วก็มีน้องตุ๊กตา มาฝากหนูสองตัว กินเลยไหมคะ กินเลยไหมคะ อ่ะกินลูก โอ้ยโชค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 ใจเย็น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 เดี๋ยวติดคอลูกโอ้เจอไข่ต้มแล้วโอ้ยชอบจริงๆเยอะอยู่ ชอบไข่ต้มนั่นเนี่ยเราเนี่ย เดี๋ยวแม่เอาตุ๊กตาให้นะคะ ลูกกินไปเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้กินไปลูกน้ำก่อนลูกกินน้ำก่อน เอายาง เอาน้องไก่ยาง อันเนี้ย แม่ให้ลูก ให้หนูตัวหนึ่ง ให้คนละตัวจะได้ไม่แย่งกันของเล่นให้ลูกนะคะแม่เอามาฝากนะคะ น้องไก่นะลูกแม่ล้างสะอาดแล้วลูก วีสองกินให้อิ่มเลยลูกอาหารน้องหมาเด็กใช่ไหมคะเจอเล็กเจอเล็กคิดถึงหมาม่าปะคะสวัสดีค่ะก่อนเลยสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะหมาม่าสวัสดีค่ะตัวเล็ก หมาของเล่นมาให้ลูกนะคะเอาไว้เล่นกันนะคะคนละตัวนะลูกจะได้ไม่แย่งกันนะ พระคุ้มครองนะลูก อยู่บ้านป้าหนึ่ง แล้วโอ้บีสองชินกับแม่แล้วโอ้แม่ชื่นใจเลยโอ้ยลูก น่ารักจริงๆเลยลูก ของเล่นลูกอยู่นี่นะคะแม่วางไว้ตรงนี้นะคะหนูจะได้เล่นกันคนละตัวไม่ต้องแย่งกันนะลูกนะ บีสองเล่นนะลูกนะแม่มีสองตัวนะจะได้ไม่แย่งกันนะลูกมีของเล่นเล่นแล้วลูกเอ้ย ตัวเล็กเล่นของเล่นแล้ว
นั่ง ช่อง
โอ้ยวันนี้แม่มีไข่ต้มมีอาหารเม็ดนี่พี่ฟี่ฝากขนมปังทูน่าแซนด์วิชมาฝากหนูด้วยนะ
มาลูกมา
เนี่ยไข่ต้มเนี่ยเดี๋ยวแกะให้เนี่ยไข่ต้ม
มา
ไข่ต้มของโปรดใครคะ มากินลูกมากินน้ำได้ลูกนะเนี่ย กินขนมปังทูน่าเนี่ยพี่ฟี่เอาขนมปังทูน่าให้กินลูก เอามากินก่อนแล้วเนี่ยใส่ถาดเนี่ยแม่ใส่ถาดให้แล้วลูก มาจะได้ไม่เลอะลูก มากินแล้ว เร็วเร็วเร็วมากินไข่ต้มแล้ว มาลูกมา
มาทำลายหยดมา
มาคนท้องมาแล้ว แม่เอาไข่ต้มให้ลูกเดี๋ยวแม่แกะไข่ต้มให้
เละ มาเละ เละ มา
ใครชื่อมะลิ เอ๊ะมีคนบอกแม่ว่าหนูชื่อมะลินี่นะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่ฟีก็ฝากขนมปังแซนด์วิชทูน่ามาฝากนะคนท้อง นี่แม่แกะไข่ต้มให้แล้วเดี๋ยวให้ป้าหนึ่งแกะให้นะคะ อีกหน่อยหนูต้องไปอยู่บ้านป้าหนึ่งนะคะ พี่ฟี่อันนี้ส่งผลบุญให้พี่ฟี่นะคะอ่ะให้ป้าหนึ่งแกะ ป้าหนึ่งแกะไข่ต้มให้คนท้องหน่อยค่ะ อร่อยจริงๆเลย ระวังติดคอนะลูกแม่มีน้ำให้หนูด้วยเนี่ยอ่ะเนี่ยแม่เอาน้ำมาให้เนี่ยเอาถ้วยใส่น้ำมาให้ลูก โถแม่ไอหนูยังสะดุ้งเลยโอ้ยขนมปังแซนด์วิชพี่ฟี่อร่อยจังเลยขอบคุณพี่ฟี่นะคะขนมปังทูน่าโอ้แพ็คคู่นะคะแพ็คกระเป๋านะคะ โอ้ยใหญ่จริงๆเลยหิวน้ำไหมลูก หิวน้ำไหมลูกอีกหน่อยไปอยู่บ้านแม่หนึ่งนะจับอาบน้ำลูกนะ
ฮะ
อ่ะเนี่ยแผลยังไม่หายต้องจับอาบน้ำใส่ยา
น่าจะเป็นหนองอันว่า
อ่ะคนท้องกินลูก คนท้องกินเลยค่ะกินให้อิ่มลูก ไข่ต้มรอไข่ต้มรอไข่ต้มอ่ะแม่ไข่ต้มหน่อยไข่ต้มหน่อย โอ้ยไข่ต้มอ่ะหนูรอไข่ต้มอ่ะ ใส่เข้าไปในชามแม่ใส่เข้าไปในชามเลยค่ะ อย่ากินล้นพื้นนะลูกเสียของนะมดขึ้นนะ ดู กินดีๆลูกคนท้องกินดีๆไข่ต้มลูก อ่ะ
ไม่เราเอานี้ที่เขี่ยขางเขาคนนี้ ให้เขากินมือแล้วก็ดกนิ้ว
ไข่ต้มของโปรดใครนะเมื่อกี้แม่เอาไข่ต้มไปป้อน ลูกหนูมานาเจ้าบีสองกับเจ้าตัวเล็กได้กินไข่ต้มแล้วนาวันนี้แม่เอาอาหารเม็ดหมาเด็กไปให้ลูกหนูกินมานา เมื่อเช้าป้าหนึ่งก็เอาอาหารเม็ดให้ลูกๆหนูกินแล้วนะ
ไม่จับแล้วไม่จับ
แม่เอาน้องไก่ไปฝากลูกหนูด้วยนะ
มา ไม่จับแล้วไม่จับ
แม่เอาของเล่นไปฝากลูกหนูด้วยนะ ดูคนนั่งอ่ะกินลูกกิน กินน้ำนะคนท้องกินน้ำมาติดคอลูกเนี่ยแม่เอาถ้วยน้ำมาให้ด้วยหนูจะได้ไม่ต้องเดินออกไปตรงนู้นมันร้อนลูก คนท้องกินเยอะๆลูก กินให้อิ่มลูก วันนี้แม่มาเร็วลูก วันนี้แม่มีธุระต้องไปซื้อของให้คุณยายนี่กี่โมงละ3 โมง ท้องกินเยอะๆนะคะ กินเลยลูกกินเลยลูก โอ้โห อิ่มแล้วเหรอคะ คนท้องอิ่มแล้วเหรอคะ หนู ลูกหนูอยู่บ้านป้าหนึ่งนะ อ้าวไปไหนอะลูก
อิ่มแล้วโอ้ขนมสองชิ้นไข่ไป
อ๋ออิ่มแล้วเหรอเอาเข้าไปซุกอยู่ในพงหญ้าอ๋อเขามีที่หลุมหลบภัยเขาโอ้ อ๋อมีที่หลุมหลบภัยกินอีกก็เปล่าลูกคนท้องกินอีกไหมคะ กินอีกไหมคะเนี่ยแม่เอาน้ำมาให้ลูกกินน้ำลูก เนี่ยหนูมีน้ำกินอยู่ตรงนี้ลูกเนี่ย หลุมหลบภัยมีน้ำมีอาหารนะรีบกินนะจะได้ไม่โดนแย่งนะลูก เนี่ยดูดิแม่หนึ่งเอาใจน่าดูเลยเนี่ยเอาอาหารมาวางไว้ให้นะ แล้วกินน้ำนะลูก แล้วเดี๋ยวหนูกินนะจะได้ไม่โดนแย่งนะ มดจะได้ไม่ขึ้นนะลูกดู เขามองหน้า เด็กหน่อยหนูต้องมาอยู่บ้านแม่หนึ่งนะคนท้อง ลูกหนูอยู่ที่บ้านแม่หนึ่งนะตอนเนี้ย ให้แม่หนึ่งจับหน่อยได้ไหม ขอแม่หนึ่งจับหน่อยได้ไหมคนท้อง คนท้องขอแม่หนึ่งจับนิดนึงได้ไหม
นี่
เอ้ยใครชื่อมะลินะ
มาเลย
ใครชื่อมะลินะ
ว้าว นี่กว่ามันจะแห้งก็เดี๋ยวมัน
อ่ะ กินข้าวน้ำตาลกินข้าวลูก น้ำตาลกินข้าวค่ะคนสวยดูเขานอนจิดูเขานอนจิ กินข้าว นั่นต้องประเคน คนสวยนี่คือต้องประเคนค่ะ เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำเติมให้นะเนี่ยหม่าม้าซื้อนี่กระชอนไหนป้าโชว์หน่อยกระชอน หม่าม้าซื้อกระชอนมาเนี่ยกระชอนพวกใบมงใบไม้ออกเดี๋ยวแม่ไปเอาข้าวให้คนสวยก่อน คนสวยดูเขานอนคุณนายหม่าม้าต้องประเคนตลอดแป๊บนึงนะคะ หม่าม้าต้องประเคนให้คนสวยตลอดเลยกินนะคะลูกคนสวยมาแคะขี้ตาให้โอ้ยขี้ตาเต็มเลยลูกโอ้ยแคะขี้ตาก่อน เดี๋ยวไม่สวยนะคะ มาแคะขี้ตาให้ลูกก่อนนะคะโอเคค่ะกินข้าวลูกคนสวยกินข้าวค่ะต้องประเคนตลอดเราอ่ะกินเลยลูก กินไหมลูก เนี่ย เดี๋ยวแม่เติมน้ำให้เต็มนะ กินไหมลูกกินไปวันนี้แม่มาไวนะลูก 3:15กินให้อิ่มนะลูก แม่เทเดี๋ยวน้องไก่ก็เอาไปอีก เออ กินน้ำอ่ะน้ำตาลกินน้ำลูก คนสวยกินสิคะแม่ประเคนให้ถึงที่แล้วนะคนสวย คนสวยเนี่ยต้องให้แม่ประเคนตลอดอะเราอะแค่คิดตาให้แล้วนะเอ้ย ขี้อ้อนอะเราอะ คนสวยอะขี้อ้อนตลอดลูกอะ ขี้อ้อนตลอด <laughs> อ่ะกินลูกกินกิน กิน กินลูก กิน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 คนสวยกินเลยค่ะ กินลูกกินกิน กินลูกกิน ขี้อ้อนเนี่ยตัวนี้แฟนคนท้อง ขี้อ้อนเราอะ น้ำตาลกินเยอะๆลูกแม่เติมน้ำเต็มแล้วนะ กินน้ำนะ โอ้ยลูกโอ้ยขี้อ้อนอ่ะเราอะขี้อ้อนกินลูกกินกินน้ำตาลกินเยอะๆลูกเออกินเยอะๆลูกเก่งมากน้ำตาลเก่งมากค่ะ อาบน้ำแล้วนะ สดชื่นแล้วนะ หนูอย่าไปคุกทรายนะลูกน้ำตาลไม่ไปแล้วนะลูกน่ะอาหารไม่กินน้องไก่กินหมดแล้วน่ะไก่เมื่อกี้แม่โปรยให้แล้วไงลูกเดี๋ยวหนูก็มาขี้เลอะเทอะพี่เขาไม่ได้กินลูก เมื่อกี้แม่โปรยให้หนูเยอะแยะแล้วลูก เขานั่งดิ
วิ่งไปวิ่งมาดูให้
ดูเขานั่งสิ เออสดชื่นไหมอาบน้ำแล้วสดชื่นจริงๆเลยออกมาถูตัวให้แล้วนะล้างจูล้างอะไรให้ด้วยนะโอ้ยคิดดูไม่รักนะทำไม่ได้เนี่ยเออสดชื่นไหมลูกโอ้ยได้อาบน้ำด้วยน้ำตาลได้อาบน้ำด้วยจมูกสีชมพูอะเราจุ๋ยจุ๋ยจุ๋ย <laughs> พี่ช้องตัวเล็ก จ๊ะเอ๋ พี่ช้อง มีบ้านอยู่แล้วนะ มีบ้านอยู่แล้วนะเอ้ยตัวเล็ก พี่ช้าง ตัวเล็กอาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋ <laughs>